ต้องใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ หล่อนในบักกอกไปที่ไหน เป็นคลิปที่ใหม่สำหรับเนย สถานที่ใหม่ เนยพยายามเปลี่ยน location ใหม่ๆ แบบคลิปมันดูแบบ professional มากขึ้น แล้วก็ วันนี้คือมาแบบกินเน้นๆ เราจะไม่พูดเยอะนะคะ วันนี้เป็นตำทะเลรวม กินกับขนมจีน ผักนะคะ จุบจิบมากมาย เอามาจากสวนค่ะ พี่สาวตอนนี้เกือบบ่าย 3 แล้ว ขออนุญาตรับทานเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือ ใช้มือ มาหิวมาก ใช้มือมันจะคือเหรอ ใช้ช้อนแล้วกัน ส้มตำถ้าสมมติว่าใส่ผักชีใบเลื่อยปุ๊บก็คือเหมือนเมืองไทย มา ขนมจีนด้วยทุกคน ขนมจีนยี่ห้อนี้เหมือนขนมจีนบ้านเราเลย เป็นของเวียดนาม มันไม่คือ มันต้องใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มีกุ้งสุก กุ้งสุกแล้วก็กุ้งสดด้วย คำนี้ ขนมจีน ขออนุญาตใส่โซยุลงไป คลิปนี้เราจะไม่พูดเยอะค่ะ เราจะกินเน้นๆ ใส่โซยุแล้วนัวมาก หิวข้าวมากตอนเนี้ย หิวข้าวแฮงยิ่ง สิบ่าย 3 แล้ว อยากซดน้ำ น้ำมันไหลไปข้างล่างหมดเลยอ่ะ น้ำส้มตำคือปีใหม่แล้วใช่ไหมทุกคนเลยก็อยากแบบว่าดิฉันก็อยากแบบทำคลิปให้มันดีขึ้นมีคุณภาพอะไรแบบ วางจานอะไรให้มันสวยงามให้มันดูแบบ professional มากขึ้นพยายามอยู่ใครที่แบบว่ามีคำติชมหรือว่าคำแนะนำก็ แนะนำมาได้นะคะว่าเนยควรจัดไฟยังไงควร อะไรยังไงแบบไหนหญิงแนะนำฉันมาแน่ ฉันปึกฉันไม่มีความรู้เลย อ่ะ มาคำนี้ค่ะมีหอยแมลงภู่แล้วก็กุ้งสด ขนมจีนยี่ห้อนี้อร่อยมาก โอ้ขออนุญาตทั้งมือทั้งช้อนอะมาลุยซุยหุ่ม ตักน้ำนิดนึง น้ำปลาร้าวันนี้เหมือนเดิมค่ะ น้ำปลาร้าอะไรวะจำไม่ได้ น้ำปลาร้าอย่างสูฉันจำไม่ได้เชิญยิ้มน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเหมือนเดิม นัว ดิฉันจะกิน น้ำปลาร้าเชิญยิ้มจนกว่าเขาจะเป็นสปอนเซอร์ เพราะว่าชอบมาก ส่งมาให้ฉันกินจากล้างนะหญิง อุ้ยมะนาวสักเปียง มา บักนาวสักเปียง คลิปนี้เน้นๆกินกินจุกๆ ส้มแห้ง ส้ม ตาก็คือตีเมาเก้า ตาตีหมอกกอก มา คือฉันจะเล่าให้ฟังหญิง วันนั้นใช่ไหมฉันไปบ้านมาดามจอยที่ว่าเป็นวันเกิดถ้าใครได้ดูช็อตวิดีโอก็น่าจะเห็นเนาะฉันก็ว่าฉันกินส้มตำเผ็ดอยู่นะ ฉันว่าฉันก็คักนะในการกินเผ็ดกินอะไรฉันไปเจอพี่คนไทยคนนึงเชื่อไหมฉันกินส้มตำที่เพื่อนตำมาได้2 คำฉันเซากินเลยฉันหยุดกินเลยทันทีทันใดเพราะว่ามันโคตรเผ็ดแบบเผ็ดมากแบบ ป๊าดเผ็ดคักเผ็ดแน่สองคำฉันกินไปสองคำหญิงฉันได้เอายาทาน้ำขาวมากิน คิดดูว่ากินไปสองคำเผ็ดจนแสบไส้ป๊าดฉันเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอค่ะฉันก็ว่าฉันเป๊ะอันดับหนึ่งอยู่นะ ในการกินตำบักหุ่งแต่ว่าแบบเผ็ดคักเผ็ดแน่อู้เผ็ดแบบ กินสองคำฉันหยุดเลยเพราะว่าแสบกระเพาะมากโอ้ตาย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  <laughs> งงคนไทยกินเผ็ดมาก เนยถามอเล็กว่าลองไหมอเล็กบอกเออถ้าเธอบอกขนาดเนยบอกว่าไม่ไหวก็แปลว่ามันน่าจะเผ็ดมากจริงๆอเล็กบอกเพราะมันเผ็ดจริงๆ ลูกพี่ลูกน้องเขาอีกคนน่ะ กินเผ็ดกว่านี้อีกสองเท่าเนยแบบโอ้โหกินไปได้ยังไงวะขนาดเนยก็คิดว่าเนยกินเผ็ดแล้วนะแต่อันนั้นแบบ มันเป็นรสชาติที่แบบเผ็ดเลยอ่ะเผ็ดแบบเผ็ดเลย ฉันก็งงว่า ตับไตไส้พุงเขาอยู่ยังไง เผ็ดแบบบ่ไหวชีวิตอ่ะ มา ขนมจีนยี่ห้อนี้คือที่สุดฉันต้องไปตามหามาบ้างละ ขนมจีนของเวียดนาม อร่อยมากแล้วยิ่งแบบปล่อยให้มันแห้งเงี้ยมันเหมือนขนมจีนบ้านเรามากทุกคนมันเหนียวแบบมันต่างกับยี่ห้อที่เนยกินประจำอันนั้นมันจะแข็งอ่ะแล้วใช้เวลาต้มไม่นานด้วยอันเนี้ยแป๊บเดียว นะ แล้วนี่ก็คือผักที่ฉันชื่นชอบ กินทีไรคืออร่อยทุกทีเลย ขนมจีนคือที่สุด ดูมันเหนียวมันเหมือนขนมจีนบ้านเราเลยทุกคนมันเป็นขนมจีนแบบของเวียดนามอะ แต่มันมีขายตามซูเปอร์ที่เยอรมันทั่วไปคือมัน ดึงๆมากเลย มันเป็นแต่แซ่บมาก นั่นได้ไปหามาเหมามากินบ้างอันนี้เอา มาดามจอยเอามาให้นะคะเอาลองมากินถุงหนึ่ง มีใครชอบกินแบบเนยไหม เหยาะน้ำปลาหรือว่าเหยาะซอสเข้าไปขนมจีน เอาเนี่ยต้วยไป จะหยิบใส่ช้อนเพื่ออะไรหยิบใส่ปากไปเลย ขออนุญาตโคเลกับอุ้ยมีอันนี้ด้วยนะฉันอยากจะอ้างอยู่ไหนล่ะ แกนในบักกอกฉันอะแกนบักกอกอะฉันมีมะกอกแล้วนะคะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ มีบักกอกนะคะ บักกอกดิบ นี่ มันเปรี้ยวๆแล้วหวานปลายๆอุ้ยเนยชอบมากมาค่ะ หล่อนในบักกอกปะเนี่ย ฉันก็ว่าฉันเลิศอยู่นะ ในการหาวัตถุดิบ ได้หอมบักกอก อันที่จริงมีหอยเชอรี่ด้วยทุกคน แต่ว่าเนยกินไปหมดแล้ว มีหอยเชอรี่ มีผักขาในตู้เย็น แต่ว่ามัน เนยกินไปหมดแล้ว ไม่ใช่ในตู้เย็น เนยกินไปหมดละ เลิศๆ เป๊ะๆ มา สมัยเลิกเรียนเนยชอบกินมาก ตำทะเล ตำทะเลสมัยเป็นนักเรียนอะ มันแพงนะ ครกหนึ่ง 50-60 บาทเนี่ย ตำทะเลแพงมาก แต่ถามว่า กินไหมก็กิน แต่ว่ามันรู้สึกว่า อุ๊ย ตำทะเลมันเลิศเนาะ มันมีกุ้ง มันมีอะไร ทั้งๆ ที่มันเป็นเศษกุ้งเล็กๆ แถวบ้านเลย อย่าใช้คำว่ากุ้ง ใช้คำว่ากุ้งฝอย สมัยฉันเป็นเด็กน้อยนะเยียง น้อยหน่อย ปลาหมึกก็จะเป็นเศษ ไม่ได้กินอะไรใหญ่ๆ อย่างนี้ เป็นเศษๆ ตอนเป็นเด็กไม่ค่อยชอบกินผักนู่นนั่นนี่นะ แต่ตอนนี้แก่ไปมั้ง แต่ก่อนชอบว่าให้พ่อให้แม่ให้ยายอะไรเงี้ย ทำไมชอบกินผักกันเหมือนคนแก่อะไรเงี้ย อาหารคนแก่ แต่ว่าตัวเองกินค่ะ ตอนเนี้ยกินหมดเลย บางอย่างที่เคยแบบรู้สึกว่ามันขม มันไม่อร่อย ตอนนี้กินหมด บีงัว บีควาย ผักลิ้นฟ้าเนี่ย แต่ฉันกินหมดเลยค่ะหญิง เออ ฉันงงมาก ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ ใหม่สำหรับเนย สถานที่ใหม่ เนยพยายามเปลี่ยน location ใหม่ๆ แบบคลิปมันดูแบบ professional มากขึ้น แล้วก็โฟกัสเรื่องกิน เพราะว่ามีคอมเมนต์แบบว่าอยากเห็นเนยแบบทำคลิปแบบนั่งกินจริงจังอะไรเงี้ย เนยก็เลยพยายามแล้ว พยายามจะไม่พูดแล้วนะ พยายามแล้วแต่มันอดบ่ได้ ฉันเป็นคนพูดมาก ฉันอดไม่ได้หญิง แล้วก็เลยอยากถามเพื่อนนะคะว่าชอบแบบไหน ชอบแบบว่าให้เนยพาไปซื้อของด้วยไหม หรือว่าขั้นตอนการทำด้วย หรือว่าชอบดูเฉพาะตอนกินอะไรเงี้ย คือสามารถคอมเมนต์มาบอกมาติชมกันได้นะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อยากหาอะไรใหม่ๆ มาทำในช่องด้วย ค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ชอบไม่ชอบแบบไหนยังไงก็บอกฉันด้วย วันนี้เนยก็ไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะ บ๊ายบาย